แม็คเนี่ยเป็นหนุ่มสุภาพหนุ่มหวาน เมื่อกี้เขาพูดเองเลยว่าเรื่องไหนที่ประสบการณ์ไกลตัวเขาเนี่ยเขาจะเล่นไม่ค่อยได้ เขาต้องไปแอบชอบคนอื่น ดูซิว่าความแม็คเล่นเป็นคนที่ผิดหวังในความรักจะเป็นยังไง
ไป นี่
แม็คกลับไปก่อนเถอะแม็ค
นี่
พี่แม็คอย่า
นี่
รักใช่ปะ ได้ ได้
ยิ่งซ้อมแม็คก็ยิ่งอินจัดนะครับทำให้เราเชื่อได้เลยว่าแม็คสูญเสียซานิผู้หญิงเป็นที่รักให้กับเจ้าทีไปจริงๆครับ
เห็นได้ชัดเลยว่าเขาตั้งใจมากขึ้น
แบบค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าอารมณ์มากตั้งแต่แบบซ้อมตั้งแต่วันจันทร์แม็คแม็คจะอินกับอารมณ์แล้วน้ำตาหน้าแดงจะเห็นได้ชัดว่าแบบโอ้แม็คอารมณ์มามากแล้วเชื่อมากกับเรื่องนี้
การแสดงอันนึงที่ต้องชมเลยคือว่า เป็นคนรู้ว่าเออตรงนี้เป็นช่วงของการแสดงก็แสดงเต็มที่พอหลุดจากแสดงก็ยังไม่ ก็หลุดเลยก็มาเป็นตัวเขา
น้องแม็กซ์เนี่ยจะมีจะมีความพยายามสูงคือเราเราสามารถมองเห็นได้
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของเทคนิคการเต้นเนี่ยเขาทำได้ดีนะ
บทสรุปความรักที่แม็คต้องเลือกว่าจะเผชิญหน้าหรือว่าวิ่งหนีความรักครั้งนี้จะสมหวังหรือไม่ต้องติดตามนะครับโศกนาฏกรรมความรักของเขากับบาร์หัวใจ
โอ๊ย นั่นนะพี่แม็คจะเอาดอกกุหลาบนี้ไปให้ใครล่ะคะ
อ๋อเออ
พี่ซานิใช่ไหม อ๋อเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะพี่ซานิอยู่ที่ห้องแต่งตัวนู้นนะคะ เดี๋ยวก็รู้ ว่าจะเจออะไร
ใจพี่หายว่าเมื่อเพียงกุหลาบกลีบกระจายจำกลิ่นได้กลับคล้ายว่าดอกที่ถือในมือเธอ พี่เพ้อขอมานาน
ขอโทษค่ะ คือ ดิฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆอะค่ะขอโทษจริงๆนะคะคุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอะคะ
นี่อะไรของคุณเนี่ย เดินระวังหน่อยสิ
ผู้ชายคนเมื่อกี้ ใครอะคะ ใช่
เขาชื่อพี่แม็คนะคะ เขาอะเป็นนักดนตรีที่อยู่ในบาร์นี้ ล่าสุดอัปเดตค่ะเขาอะเพิ่งโดนผู้หญิงหักอกมานะคะ
前尘更是偏偏当记忆，心中种种叹息，多落下人。
前途永永冲不去，心里面往日恨。
ข้อดีก็คือว่าเสียงแม็คเนี่ยช่วงต่ำๆเนี่ยเป็นเสียงที่ดี พอดี timing ของเราเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการซ้อมอะไรด้วยนะครับส่วนหนึ่ง
น้องแอนนะครับ ใช้ body language ได้ดีมากนะครับ มี gesture ที่สวยนะครับ ไม่ว่าจะวาดแขนนะครับ วาดแขนแล้วชายตานี่แบบว่า เอาไปเลยนะครับ สมกับที่สวมบทนางเอกและเป็นดาวรุ่งประจำเวทีนี้นะครับ
ซานิใช่ไหมที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้บอกฉันมาสิว่าซานิใช่ไหมที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้เขาไม่ได้รักคุณคุณ
ผมไม่รู้
คุณ
ไม่รู้อะไรนั้นอ่ะ
เพลงนี้ เจ้าของเพลงจะได้รับ ประกอบไปกับเพลงจำเลยรักครับ
ตีลังกาด้วย เจ็บแค้น
แม้ว่าสาวเสียงทรงพลังอย่างแอนจะได้รับโจทย์เพลงที่ตรงกับบุคลิกและเนื้อเสียงนะครับ แต่สัปดาห์นี้แอนกลับทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นัก ก็ทำให้แอนเกิดอาการเครียดและกดดันในตัวเองครับ
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ เป็นการร้องที่เน่าที่สุดที่เคยร้องมาเลยค่ะ
เป็นรอบที่ไม่ชอบเลยใช่ไหม
ไม่ชอบเลยค่ะ
ไม่ดี
ก็มันไม่เหมือนตอนหนู
เริ่มมันก็อืมเป๋ไปเป๋มาค่ะคุณครู
เอาใหม่ไหม
ค่ะคุณครู
เอาใหม่ไหม
ได้เหรอคะคุณครู
ได้ ไม่งั้นโดนด่าอย่างเดียว
หนูก็ว่างกันแล้วค่ะ ดูจาก
เนื้อกันมาแล้ว
น้องแอนนี่เสียงดีตั้งแต่ต้น เมื่อกี้ตอนซ้อมใหญ่ก็ก็ร้องดีนะคะ แต่เจ้าตัวไม่พอใจ เพราะตั้งความหวังไว้ค่อนข้างสูง
มันยืดไปหมดทุกที่
ใช่มันยืดเยอะแล้วมันเราก็จะเหนื่อย คนฟังก็เหนื่อย ลุ้นแทนว่าจะไปรอดไหม
ปัญหาหลักสำคัญที่แอนต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนนั่นก็คือในเรื่องของสมาธินั่นเองครับ
อะไรวะมันกู
คำนี้คำเดียวที่หวัง จะ
แอนคอ
แอนคอ
ถอยไปไอ้น้อง
น้องแอนอาจจะตกใจวันนี้ที่ บางทีไม่ไม่เคยเจออะไรสดๆอ่ะแล้วเออเป็นห่วงแอนว่าบางทีเนี้ยถ้าเกิดเจออะไรที่ปัจจุบันทันด่วนสดๆอย่างเงี้ยเขาจะแก้ปัญหา ยังไม่ค่อยเก่ง
ตลอด สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าแอนน่ะเขาเป็นสาวที่เรียบร้อย ค่อนข้างจะระมัดระวังตัวเองมากเป็นพิเศษนะครับทำให้บทบาทที่ได้รับครั้งนี้ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ยาก เมื่อต้องมาเล่นฉากเลิฟซีนกับหนุ่มแม็คของเราครับ
แอนเนี่ยคนชอบคิดว่าเขาร้ายด้วยความที่ตาเขาดุและหน้าเขาออกร้ายๆแต่ว่าคราวนี้เราจะให้เขาเป็นบทนางเอกอีกคนนึงแอนก็จะเป็น character ประมาณว่าแอบรักผู้ชายคนนึง แต่ผู้ชายไม่รัก
ปะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่แม็คไม่ไม่ไม่ ชนแล้วล้มลงไปเลย พี่แม็ครับ ชนพี่แม็คอุ้ม
อุ้ยขอโทษคุณครูหนูเขินอะ
เขินแล้ว
เขิน
อุ้ยขอโทษค่ะ
เขินแล้วเดี๋ยวไม่สอนเลยนะ
เออ เนี่ยแต่แม็กก็
ไม่ไหวเลยคุณครู
เออ
แต่ก็ต้องทำค่ะ
ใช่ป่ะไม่ชอบแต่คือมันต้องเล่นอ่ะ มันไม่ใช่ตัวเราหรอก
แต่ก็ดีแต่ทำให้เรารู้ว่าเราก็ทำได้
แอนมีความก้ำกึ่งระหว่างซานิกับกุญแจซอนอ่ะไม่ชอบเล่นแบบพวกแนว หวือหวาอะไรอย่างเงี้ย
เชื่อมั่นสักทีเหอะว่าแบบ ไม่ต้องให้ครูตอกย้ำแล้ว
เขาก็พูดว่า หนูอยากทำแล้วหนูอยากเล่นหนูรู้สึกว่าหนูสนุกแล้วหนูจะได้ทลายตัวเองด้วยแล้วก็โอเคถ้าทัศนคติดี มันก็ทำให้การแสดงดีด้วย
เมื่อแอนเปิดใจยอมรับก็กล้าเล่นมากขึ้นนะครับการแสดงในครั้งนี้เป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของเธอหลังจากที่แอนสอบผ่านในเรื่องของบทนางร้ายมาโดยตลอด
คิดว่าฉันทนแกได้เหรอ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
จุ่ม น้อยไม่ไหวแล้วเจอตัววันนี้ขอตบอิ่มแทนข้าหน่อยเถอะ
ฉันไม่เคยคิดจะแย่งอะไรไปจากเธอเลยนะ แต่ถ้าเธอไม่เชื่อฉันเธออาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตว่าผู้ชายที่เขารักเธอ เขากำลังจะไปจากที่นี่แล้ว
แอนจะยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่เธอรักได้แค่ไหนแอนจะยอมเจ็บปวดเพียงผู้เดียวหรือไม่ความปรารถนาดีของแอนจะส่งผลอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปครับ
คุณแอนครับ คุณก็รู้ใช่ไหมว่าผมน่ะรักคุณมาตลอด
เออ มันจะไม่เร็วไปหน่อยเหรอคะ
นี่แสดงว่าคุณแอนก็รักผมเหมือนกันใช่ไหมครับ
เพียงคำเดียวที่ปรารถนา อยากฟังให้ชื่นอุรา ใจผวา ผวัง
ค่ะ
<laughs> เล่นยากอย่างนี้สิ ค่อยท้าทายหน่อย
หนูอะเห็นพี่แม็กอะ นั่งร้องไห้อยู่ทางด้านนู้นนะคะ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าอะ แล้วทำไมโทรมแบบนี้ ทำไมใครปล่อยให้คุณเป็นแบบทำไมไม่ดูแลตัวเองเลยอะคะ ทำไมทำไมถึงเป็นแบบนี้ดูสิ
ผมจะเป็นอะไรก็เรื่องผม คุณอย่ามายุ่ง
ซานิใช่ไหมที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้บอกฉันมาสิว่าซานิใช่ไหมที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้เขาไม่ได้รักคุณคุณ
ผมไม่รู้
ไม่ได้รักคุณ
ไม่รู้อะไรนั้นอะ
แล้วไม่รู้แล้วยังไงว่าฉันรักคุณอะ
รักมากใช่ไหม ได้
ถึงฉันจะรักคุณ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะทำอะไรกับฉันก็ได้
กักขังฉันเถิดกักขังไป ขังตัว อย่าขังหัวใจดีกว่า อย่าขัง หัวใจ ให้ทรมานให้ฉันเศร้าโศกาเหมือนว่าฉันเป็นเช่นดังจำเลย
น้องทีเนี่ยแสดงได้ดี project เสียงได้ดีพูดดีแล้วก็แสดงดี ทำให้เชื่อว่าเป็นตัวละครตัวนั้นจริงๆ
สำหรับน้องแอนนะครับมาตรฐานที่เป็นนักร้องดีมากอยู่แล้วนะครับถึงแม้จะมีขึ้นเพี้ยนบ้างแต่ว่ามีเสียงเพี้ยนนิดหน่อยนิดหน่อยถือว่าพี่ว่าโอเค